เอาไงครับวันนี้เราก็จะมาสุ่ม XM8 กับลูกน้องนะครับเอ้ยกับเพื่อนรักกับเพื่อนรักเพื่อนรักใช่ไหมเพื่อนรักฮัลโหลเพื่อนรักได้ยินไหมนี่
ได้ยิน
เพื่อนรักเติมเพชรมายังนี่เพื่อนรัก
เริ่มแล้ว
โอเคครับเสียพลอยป้ายแกนเอามาจากไหนนี่ฮะป้ายแกนเอามาจากไหน
โอเคครับอยากเตะ ก็เขาไปดันมาเนอะ
เออตึงเกินตึงโพดไปเราจะมาสุ่ม
เดี๋ยว
XM8 กันนะครับทุกคนวันนี้ผมมีอยู่100,000เพชรนะครับผมเดี๋ยว
ทำไมเขามี15,000
ไม่รู้แล้ว มาสุ่มแล้วเด้อ XM8 อะเลเวล7บวก damage 2ลั่นไว1ลบ reload เออก็ถือว่าโอเคนะถ้าสมมุติมันบวกลั่นไว1ก็แสดงว่ามันก็จะเท่ากับลั่น2ปกติเพราะว่าปืนอันอัปเดต patch มาใหม่มันบวกลั่นอย่างไงใช่ปะที่รักเอ้ยใช่ปะเธอเอ้ยใช่ปะเพื่อน
ใช่ครับเพื่อน
โอเคครับไป ผมแล้วเด้อ ยังไม่ใช่
เอาอะไรออกดีวะ
อยากแล้วออกละ
อันนี้ละกัน
กดแล้วเด้อไม่รอแล้ว เสียเวลาเสียเวลา อุ้ยขอโทษ มา9เพชรได้ไหมโอ้โหไม่มีทางครับไม่มีทางดวงไม่เคยมีครับ
เอามันไม่ต้องกดพร้อมกันดิ
เอาอ่ะไม่เขา ไม่เพื่อนกด9 เพชรไปแล้วเพื่อนกด9 ไปแล้วเพื่อน
จะกดแล้วเหรอ เขากดแล้ว อ่ะเหรอ
อ่ะ 29ต่อไป29ใช่ไหม
ใช่
มาเอากดไปเลี้ยว
เอา
เอาไหมเอากดเพื่อนกด29ไปก่อนต่อไปกด49พร้อมกัน
มา
1 2 3แตกแตกแตก โอ้โห พร้อมยัง99
ยังอย่าเพิ่งมา
1 2 3ปั๊บ โอ้โห ได้เนี่ยกล่องศพอะ
ได้ลิงอ่ะ
<laughs> เอายัง
เริ่ม
1 2 3โอ้ยชวนอะไรมานี่คนสุ่มของอยู่กำลังใช้ตังค์ เอายังกดเลยเด้อ299บรอแล้วยังไงอันสุดท้ายเลยเอาเกมมันล็อกแล้วใช่ไหม อุ้ยได้แล้ว
ใช่
อุ้ย299
ทำไมเขาได้อันสุดท้ายอ่ะ
ไม่เป็นไร ยังก็ต้องเอาของครบทุกครบทุกอันกระเป๋าด้วยสเก็ตบอร์ดด้วยมันก็ต้องเอาอยู่แล้วยังไงก็ต้องเอาหมด เฉพาะอันนี้ก็น่าจะหมดไปประมาณ 2,000 เพชรไม่น่าจะเกิน 2,000 เพชรต่อไปก็เหลืออัปเกรดคนดู เดี๋ยวอัปเกรด เดี๋ยวลองเอามาถือก่อนแป๊บนึงนะคนดู
อยู่ในห้องได้ปะ
ได้ดีครับลองเลย
อะไรพี่
ยังไงถือได้เชโคตรกำว่ะยังไม่อัปเกรดซื้อของอัปเกรดเลยเด้อไม่รู้หรอก
โอเค
กองอยู่ไหนซื้อเยอะเลยแล้วใช้ส่วนลดเอาน่ะ 2,000 มันใช้ส่วนลดซื้ออันนี้ไงในโทเค็น
ไม่มีอ่ะ
FF ไงเนี่ย FF โทเค็นอ่ะแลกให้หมดเลยจะแลกหมดละเดี๋ยวเพื่อนขอใช้ก่อนละกัน
โอเคครับเพื่อน
ใช้ส่วนลดปั๊บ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  เดี๋ยวเราค่อยเปิดกล่องทีเดียวนะคนดู
เขาต้องเปิดเลยอ่ะมันทำไม่ได้
ก็กด easy ไงเอ้ยไม่ได้เนาะในโทรศัพท์
อืม เอาไปสุ่มเลยแล้วกันทุกคนไม่ต้องรอละ
โม
อะไร คุณตรงไหนวะ
มา
กล่อง
อ๋อส่วนลดน้ำหมดละตอนนี้ผมซื้อมา160กล่องจะได้กี่อันเนี่ยไป ปั๊บ บุงกาอูเซยาปั๊บปั๊บปั๊บโอเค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 
100กล่อง
ปั๊บ ไปกล่อง เมื่อกี้เท่าไหร่ 140กล่อง
ไม่กี่อันอ่ะ
ได้ถึงเวลไหนนี่140กล่องนะ ตอนนี้เวล อุ้ยได้800เหรียญเลยอ่ะถือว่าน่าจะเยอะนะ ครับ
ทำอย่างเดียวไม่ต้องพูดนะ
เฮ้ย โอ้มา ฮัลโหลเพื่อน จะเวล8แล้วนะเอ้ยจะเวล7แล้วนะ
อืม เดี๋ยวหกเองอย่าเพิ่งสิ ซื้อในนี้ได้ปะวะไม่ มันต้องไปสุ่มในกล่องเท่านั้นไปถูก
อ่ะเอาอีก120กล่องแล้วกัน อ่ะอีก120กล่องน่าจะได้ผมว่า ไป ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  น่าจะครบแล้วเพื่อน เออ อุ้ย อีกอัน800เลยเหรอ600อุ้ยเพื่อนใกล้ครบแล้วเพื่อน
อืม
ใกล้ครบแล้วเพื่อน
ครบอะไรอ่ะ
หมายถึงอัพเวลจะครบแล้ว
โอเค โอเคเพื่อน
โอเคเพื่อนครบแล้วครบแล้วหมดไป13,000เพชร
โอเคครับเพื่อน
เพื่อน หมดไป13,000เพชรเพื่อน
โอเคครับเพื่อน
ไหนดูท่าทางหน่อยสิโอ้เกินเดี๋ยวเอาท่าทางมาใส่ก่อนได้ยังนี่เพื่อน
ยังอย่าเพิ่ง
อู้ชาเท่เดี๋ยวไปขี่เก๊กในโซนด้วยนี่
ถ้าส่วนบ่อยไม่ใช่เหรอ
ไปเจ้าของหรือเปล่า
โอ้
ไหนอะท่าทางอยู่ใส่อะ
เอาเรือเท่าไหร่นี่เรือตั้ง600อ่ะสมนี้เลยแล้วกัน
ท่าทางอยู่ใส่เนาะนี่ไงท่าทาง
<laughs> สวัสดีเลยได้แล้ว
ยาว เฮ้ย
ก็ตึง
อุ้ยเท่เกินเอาหน่อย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 ไปโซนหน่อยไปโซนหน่อยแอคสาวๆหน่อยสาวน่าจะกรี๊ดอ่ะคนดูมาได้ยังนี่เพื่อนเออ
เอิ่มใส่ตรงไหนวะ เดี๋ยว เราก็ไปแอคหนุ่มกันนะฮะเดี๋ยวคอยเขาใส่ท่ากัน
โอเคครับ
จะไปรอดูว่ามีหนุ่มเขามาจีบไหมอืม
นี่ครับคนดูสาวๆน่าจะแอดเพื่อนเยอะนะนี่ดูจากทรงละ
<laughs>
เออ
ท่าอยู่ไหนอยู่เนี่ยท่านี้ออกแล้วกันมาเชิญมาน้อง
เพื่อนเอาไปโซนเนาะไหนกดท่าพร้อมกันเอานับเอาเดี๋ยวดิอู้มา
โอเค มา
3 เอ้ย1 2 3อุ้ย
โคตรตึง
แต่แป๊บเดียวเนาะไปโซนดีกว่าซีพอยน่าจะชำนาญนะคนดู
เนี่ย อะไรอย่าพูดเรื่องจริง
น่าธรรมดาครับหนุ่มตึมมาคนดูคิดว่าไงอ่ะ
ไม่มี
มีลืมล่ำ
ไม่มี
มี เฮ้ยเวลายิงเป็นเอฟเฟกต์สายฟ้าด้วยอ่ะโคตรเท่อ่ะ
โคตรตึง
มาแอคพร้อมกันไหม แอคพร้อมกัน เพื่อนเอ้ยนิ่งๆดิเพื่อน
<laughs>
ไป หนึ่งสองสาม
นับ
อุ้ย
อืม
ตึงเกิน ไอ
ตึงเกิน
พี่พลอย ภาษาแบบแรปเละหน่อยอ่ะ
กดโกรธไปแล้วกัน
ยา อุ้ยลูกปีกดิกระเป๋าเอามาใส่ปะ
อะไรเนี่ย อันไหนอะ
กระเป๋านี่ไงกระเป๋าที่เราส่งไง
ลองปะ
ยา
เราไปใส่กระเป๋ากัน
เท่เกินเป่าอ่ะ สาวๆน่าจะชอบอ่ะแอปให้อยู่ไหนเนาะอุ้ยเท่เกินอุ้ยเท่จ้าสาวกรี๊ดบอกเลยสาวกรี๊ดได้ไหมเพื่อน
ใช่
ผมจ้าฮะ อุ้ย
ไม่มา
เอาโอ้
ต้องรีห้อง
โอเคกดโชว์ล็อบบี้ยังอ่ะ
โชว์แล้ว
ว้าว เท่เกิน
ไปละ
เฮ้ยลืมกระเป๋า
เอาไปเอากระเป๋าสิ ตูนมีอะไรเล่นอ่ะทุกคน
มายืนนี่มายืนนี่ครับน้อง นิ่งๆหน่อยเดี๋ยวก็โดนตีหรอก
กดผิด
เอายัง
มา
หนึ่งสองสาม
ก็ตึงอ่ะอือ
สักทีไหม สักทีไหม มาหนึ่งสองสาม อุ้ยพร้อมกันด้วย หนึ่งสองสาม ปักไม่มีครับปักแต่ใครได้ไหมล่ะ แต่ใคร มีไหม อุ้ย
นี่ดี
อุ้ยเจอซีพอย
K2J เขาเซียนโซนนะทุกคนเห็นไหมเขาพาพลอยมาเล่นอ่ะที่จริงก็คือ K2J เซียนโซนนะ
อะไร มั่ว
อะไร อะไร
ไหนตรงไหนที่เขาไปตีไปสร้างบ้านกันอ่ะไหน
ไม่รู้
ไปบอลลูนดีกว่าคนดู
ดูไปละไปไหนอ่ะ
เที่ยว
เขาต้องมาซื้อของก่อน
เอาใช่เหรอ
ใช
เอาโดดลงยังไงอะตายนะอุ้ยอุ้ยตกอุ้ย
่ ไม่ตาย
ยาว
เอ้าทำไมพลอยซื้อไม่ได้อ่ะ อ๋อไม่มี
ไหนไม่มีเลย
ตอนนั้นมาซื้อหมดแล้ว
ใช่เหรอ ใช่นะทำไมเวลายิงแบบมันมีเหมือนสายฟ้า ใช่ปะอันไหนหมดอะคืออะไรอะ
ใช่ ซื้อค้อนอ่ะค้อนสร้างบ้านอ่ะ ซื้อหมดแล้วอ่ะ
ยิงให้ได้ปะไม่ได้ไปละจ้าสร้างบ้านก่อนเจอกันหนองคายเด้อ
ไม่ได้ อืม
ไหนสร้างไงอะ ปุ๊บ ปุ๊บ
ไปไหนวะนะ
ปุ๊บ ปุ๊บ ดูดิเห็นปะอุ้ยตกอุ้ยอุ้ยมาละ เรา
อยู่ไหนอ่ะ
มีในใจเสมอแหละ มาก่อนจะไปแล้วนี่เดี๋ยวจะไปแล้วโอ้ เนี่ยเห็นป่ะคนดูชำนาญนะนี่รู้ด้วยนี่ว่าเสื้ออะไรเสื้ออะไรนี่ชำนาญโซนนั่นนี่ผมบอกเลย
อะไร ก็เลื่อน TikTok ผ่านไปเห็น
เอายังอ่ะ อ๋อเอายัง1 2 3โอเค
มันไม่เห็นกัน
1 2 3 1 2 3 1 2 3
มันไม่เห็นกัน
1 2 3 1 2 3เนี่ย ไปยังเรา
ไปละ
ก็เป็นประมาณนี้นะครับก็สวยไหมนี่เอา
สวยดิ
เคไปแล้วเจอกันเพื่อน เจอกันเพื่อนเลิฟ
เจอกันครับบ๊ายบาย
จุ๊บว่ามั่ว
อะไรนี่
เอาโอเคจุ๊บเพื่อนก็ไม่ได้ไปแล้วขามุย
<laughs> โอเค บ๊ายบายทุกคน